ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของอาเซียนได้ถูกจารึกขึ้นท่ามกลางเสียงเฮก้องของแฟนบอลนับแสนทั้งในสนามและทั่วภูมิภาคเมื่อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสโมสรลูกหนังระดับแถวหน้าของไทยผงาดขึ้นคว้าแชมป์รายการใหญ่ระดับอาเซียนได้เป็นครั้งแรกอย่างยิ่งใหญ่ความสำเร็จครั้งนี้ไม่เพียงสร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวบุรีรัมย์เท่านั้นแต่ยังสะเทือนถึงใจคนรักฟุตบอลทั่วประเทศจนกลายเป็นบทพิสูจน์ว่าเส้นทางของฟุตบอลไทยสามารถพุ่งทะยานสู่ระดับภูมิภาคได้อย่างสง่างามและมั่นคงความรู้สึกของชัยชนะครั้งนี้คล้ายกับการเปิดประตูบานใหม่ที่ผู้ไง ไปสู่ความหวังและความเป็นไปได้ไม่รู้จบซึ่งเส้นทางความยิ่งใหญ่ครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงวันเดียวแต่เป็นผลลัพธ์ของการเดินทางที่ยาวนานเต็มไปด้วยความพยายามความทุ่มเทและความศรัทธาจากผู้คนมากมายที่ร่วมสร้างสโมสรแห่งนี้ให้แข็งแกร่งจนถึงวันนี้ การก้าวมาถึงจุดสูงสุดของอาเซียนไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของผลการแข่งขันแต่เป็นเรื่องของความเชื่อในความเป็นไปได้เริ่มตั้งแต่วันที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดยังเป็นเพียงทีมเล็กๆที่กำลังก่อร่างสร้างตัวในจังหวัดที่หลายคนอาจไม่เคยคิดว่าจะมีทีมฟุตบอลยักษ์ใหญ่เกิดขึ้นที่นี่แม้ว่าบ้านเกิดของความสำเร็จจะไม่ได้เริ่มจากเมืองใหญ่หรือความมั่งคั่งมากมายแต่กลับเต็มไปด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของคนในท้องถิ่นที่รักในกีฬาฟุตบอลอย่างสุดหัวใจพวกเขาเชื่อว่าฟุตบอลสามารถสร้างพลังให้กับชุมชนได้และเชื่อน้ำหนักของความทุ่มเทจะเป็น แรงผลักดันสำคัญสู่อนาคตที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม บุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้เริ่มต้นด้วยการยกระดับมาตรฐานทั้งในด้านการบริหารจัดการทีมโค้ชนักเตะและระบบเยาวชนพวกเขาตั้งเป้าชัดเจนว่าไม่ใช่เพียงจะเป็นในฤดูกาลที่พวกเขาก้าวเข้าสู่การแข่งขันรายการใหญ่ระดับอาเซียนไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถูกจับตามองมากกว่าทีมอื่นไม่ว่าจะเป็นพลังของผู้เล่นเดิมที่มีประสบการณ์สูงหรือการเซ็นสัญญานักเตะหน้าใหม่ที่ถูกจับตามองจากทั้งไทยและต่างประเทศ รวมไปถึงการทำทีมอย่างมีจังหวะมีความลงตัวและมีระบบที่แข็งแกร่งความพร้อมเหล่านี้ทำให้บุรีรัมย์ไม่ใช่ทีมที่เพียงเข้าร่วมการแข่งขันแต่เป็นทีมที่เข้ามาเพื่อครองความยิ่งใหญ่ ความกดดันที่ถาโถมเข้ามานั้นไม่อาจมองข้ามได้ทั้งจากแฟนบอลที่คาดหวังผลลัพธ์ทั้งจากคู่แข่งที่ต้องการล้มทีมเต็งทั้งจากการที่พวกเขาแบกรับชื่อเสียงของฟุตบอลไทยเอาไว้บนบ่าแต่ทุกฝีก้าวของการเดินทางทีมงานและนักเตะกลับทำให้ความกดดันกลายเป็นแรงผลักดันพวกเขาโชว์ผลงานในแต่ละนัดด้วยความมุ่งมั่นที่เต็มไปด้วยความใจสู้และทัศนคติที่พร้อมจะคว้าชัยชนะมาให้ได้ ในรอบแบ่งกลุ่มบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในทุกด้านพวกเขาสามารถคว้าชนะได้หลายแมตช์ติดต่อกันจนทำให้ชื่อของสโมสรถูกพูดถึงในวงกว้างไม่ว่าจะเป็นเกมรุกที่ทรงพลังการต่อบอลที่แม่นยำหรือเกมรับที่แข็งแกร่งจนคู่แข่งทะลุแทบไม่ได้ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบจนหลายทีมเริ่มมองว่าบุรีรัมย์คือทีมที่น่ากลัวที่สุดในรายการนี้ ในรอบน็อกเอาท์เกมรับที่เหนียวแน่นและประสบการณ์ของผู้เล่นระดับหัวกะทิทำให้พวกเขาสามารถผ่านคู่แข่งสุดโหดทีละทีมความเยือกเย็นในจังหวะสำคัญของกัปตันทีมการอ่านเกมที่เฉียบคมของกองหลังตัวหลักรวมถึงความเด็ดขาดในการจบสกอร์ของกองหน้าตัวเก่งทำให้แฟนบอลเริ่มเชื่อมั่นว่าปีนี้อาจเป็นปีที่ประวัติศาสตร์ของอาเซียนจะต้องถูกเขียนใหม่ และสุดท้ายวันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงวันชิงชนะเลิศที่สนามแน่นขนาดไปด้วยแฟนบอลที่เดินทางมาไกลเพื่อลุ้นทีมรักของตัวเองพลังของแฟนบอลบุรีรัมย์ดังสนั่นตั้งแต่นักเตะเดินลงสู่และสุดท้ายวันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงวันชิงชนะเลิศที่สนามแน่นขนาดไปด้วยแฟนบอลที่เดินทางมาไกลเพื่อลุ้นทีมรักของตัวเองพลังของแฟนบอลบุรีรัมย์ดังสนั่นตั้งแต่นักเตะเดินลงสู่สนามทุกเสียงตะโกนเติมพลังให้กับนักเตะจนความมุ่งมั่นแทบล้นออกจากสีหน้าของพวกเขา แมตช์ชิงชนะเลิศดำเนินไปอย่างตึงเครียดตั้งแต่นาทีแรกทั้งสองทีมต่างระวังตัวและเล่นอย่างรัดกุมไม่มีฝ่ายใดอยากเสียประตูแรกเพราะรู้ดีว่ามันอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมแต่ด้วยความเฉียบคมของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในช่วงครึ่งหลังนักเตะตัวทำเกมสามารถฉีกแนวรับของคู่แข่งเปิดพื้นที่ให้กองหน้าตัวเป้าได้จบสกอร์อย่างเฉียบขาดบอลพุ่งเสียบเสาเข้าไปอย่างหมดจดเสียงเฮของแฟนบอลแผดดังจนสั่นสะเทือนสนาม ความได้เปรียบ 1-0 ทำให้บุรีรัมย์เล่นอย่างมั่นใจมากขึ้นพวกเขาควบคุมเกมได้ดีป้องกันจังหวะบุกของคู่แข่งได้อย่างยอดเยี่ยมจนแทบไม่มีโอกาสยิงตรงกรอบและเมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นนักเตะทุกคนต่างโผล่เข้ากอดกันด้วยความดีใจน้ำตาของความภูมิใจเริ่มไหลออกมาพวกเขารู้ว่าชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่แค่ถ้วยใบหนึ่งแต่มันคือประวัติศาสตร์ เมื่อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก้าวขึ้นรับถ้วยแชมป์เสียงปรบมือดังกึกก้องเหมือนคลื่นมหาสมุทรที่ซัดเข้าฝั่งไม่หยุดยั้งแฟนบอลชูผ้าพันคอสีฟ้าดำขึ้นเหนือหัวสีหน้าเต็มไปด้วยน้ำตาและรอยยิ้มความสำเร็จครั้งนี้สร้างความภูมิใจให้กับทุกคนที่มีชื่อเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารทีมงานโค้ชนักเตะเยาวชนแฟนบอลรวมถึงคนไทยทั้งประเทศที่จับตาชัยชนะครั้งสำคัญนี้ ความสำเร็จครั้งนี้ส่งผลมากกว่าแค่ชื่อเสียง มันได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของแม้ทีมจะประสบความสำเร็จแต่สิ่งที่ยังเป็นจุดแข็งที่สุดของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็คือการสนับสนุนของแฟนบอลที่เหนียวแน่นที่สุดทีมหนึ่งในไทยไม่ว่าจะเป็นการเชียร์ในสนามหรือการติดตามผ่านหน้าจอทุกคนล้วนส่งพลังบวกให้นักเตะได้สู้จนถึงวินาทีสุดท้ายและความรักความผูกพันนี้เองที่ทำให้สโมสรแห่งนี้แตกต่างจากทีมอื่น การคว้าแชมป์ครั้งนี้ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนมากมายที่ใฝ่ฝันอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพพวกเขาเห็นตัวอย่างจากนักเตะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดว่าความพยายามสามารถพาไปถึงจุดสูงสุดได้ไม่ว่าจะเกิดมาจากที่ไหนหรือมีเส้นทางเริ่มต้นอย่างไรฟุตบอลสามารถเปลี่ยนชีวิตได้เสมอ ความสำเร็จครั้งนี้จึงเป็นมากกว่าถ้วยรางวัลเป็นเรื่องราวของความหวังความศรัทธาความอดทนและความร่วมมือของทั้งทีมทั้งเมืองที่หลอมรวมกันจนเกิดเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่การเดินทางของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคือบทพิสูจน์ว่าความมุ่งมั่นสามารถสร้างประวัติศาสตร์ขึ้นได้จริงและนี่คือประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของอาเซียนที่ทุกคนจะจดจำ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดไม่ได้เพียงชูถ้วยแชมป์แต่ยังชูความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศขึ้นสู่สายตาโลกและขณะที่พวกเขายืนอยู่บนจุดสูงสุดแห่งนี้ไม่มีใครสงสัยอีกต่อไปว่าเส้นทางต่อจากนี้จะเต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่เพียงใดเพราะวันนี้พวกเขาได้ประกาศก้องแล้วว่าสโมสรเล็กๆจากจังหวัดเล็กๆของไทยสามารถสร้างตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอาเซียนได้อย่างสง่างามและเรื่องราวนี้จะถูกเล่าขานไปอีกยาวนานในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลภูมิภาคนี้อย่างแน่นอน